มัน ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเด้อจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับน้องเมย์นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ก็มา ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะจ้ากินข้าวนำ สัมภาษณ์น้องเมย์ไปนำเนาะค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นแนวทางให้ทางช่องให้ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ มาถามข่าวน้องเมย์หลังจากเพิ่นไปหาปู่นะคะ เมื่อวานแอดไปบ่ไหวเมื่อวานเวียนหัวหลายเนาะค่ะเนาะ ว่าปู่เพิ่นทวงแม่นแม่นว่าซั่นปู่ทวงแม่นแม่นบ่น้องเมย์
แม่นจ้า
โอ้ยถามจักบาทก่อนกินก๋วยเตี๋ยวกันสนะสวัสดีน้องเมย์จ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> จ้า
ไหนล่ะไปทางไหนล่ะ เอาเก้าอี้มานั่งหน่อยเอา ว่างไหม
ไปอั่นให้เพิ่นไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวมากินข้าวพักเที่ยงคือเก่าเนาะค่ะจั่งใดก็เป็นกำลังใจนะคะเด้อ รอสักครู่ ค่ะ
เอาเก้าอี้ก่อน
น้องเมย์ว่างแล้วบัดตานี้พี่น้อง
เอาตรงนี้หน่อยจะเห็นเขา นี่ตรงนี้ได้ไหม
อืม เอา ง่ายหลายหมองแต่บัดนี้
ไม่มันเห็นมันก็ดีครับ
อืม
โอเค
สวัสดีจ้าน้องเมย์
จ้าสวัสดีจ้าน้องเมย์
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับเมื่อวานเมื่อวานว่าไป หาพระอาจารย์เนาะ
แม่นจ้ะ
พระอาจารย์ที่อยู่ชัยวานใช่ไหมน้องเมย์
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงครับท่านเป็น คนที่ให้กุมารทองมาใช่ไหม
แม่นจ้ะ
อืม น้องน้องเมย์เคยไปครั้งแรกหรือว่าเคยไปหลายครั้ง
ไปครั้งแรกจ้ะ
อืมเป็นไงบ้างน้องเมย์
ก็
วัดของอาจารย์เป็นยังไง
เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็กำลังสร้างจ้ะ
อาจารย์ โอ้ แต่ท่านก็ให้ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ให้ถ่ายค่ะ
โอ้ ครับ วันนี้เราก็จะมา สอบถามเนาะสอบถาม อ่าแนวทางของน้องเมย์แล้วก็ของพระอาจารย์พระอาจารย์มีแนวทางด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีมีค่ะ
แบบไหน
เพิ่นสิ
นั่งเอา
เพิ่นฝันบ่
เป่ากระดาษจ้ะ
หึ
เพิ่นสิเป่ากระดาษ
ไผครูบาอาจารย์ที่ให้กุมารมานี่บ่
แม่นจ้ะ
เออ
เอากระดาษมาเป่าเนี่ย
แม่นจ้ะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของคน
เออ
ที่เป่า
อืม
เพิ่นสิบ่ให้ผู้อื่นไปยุ่ง นำจ้ะ
อื ม
อืม
เอากระดาษมาเป่าปุ๊บตัวเลขขึ้น
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงแล้วทีเนี้ย
เพิ่นก็สิเขียนเลขหนึ่งเลขสองเลขสามไปจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้
คันคันแม่นเพิ่นก็สิเด้นออก
ครับ
กระเด็นออกมาแหมจ้ะ
อืม
อืม
ไม่เคยได้ยินเนาะไม่เคยเห็น
บ่เคยเห็นหนูก็ฮ้อแต่ได้ยินเที่ยแรก
วันเสาร์ใช่ไหมว่าจะไปเอาเนี่ย
วันเสาร์สิไปหาปู่
โอ
ผู้ผู้เพิ่นเป็นให้กุมารทอง
้
แม่นจ้ะ
จากเมียเพิ่นมา เพิ่นสิเป่ากระดาษเอาเลขให้เนาะค่ะ วันเสาร์ เอฟ ซี พิมพ์ว่ารอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เมื่อวานไปนำบ่ไหวเวียนหัวล่ะ วันนี้ไปบ่ไหวใส่โอปอไปแล้วเนาะ
ครับ คือคือคือท่านดูดวงด้วยใช่ไหม
เบิ่งดวงนำจ้ะ
แม่นบ่น้องเมย์
แม่นจ้ะ
โอ
บ่ทันได้ว่าสิเบิ่งอยู่เพิ่นก็ท้วงเอาท้วงเอา
้ ปาติโตคือดี
เป็นเลขเป่ากระดาษนะครับ
แม่นจ้ะ
โอ้เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
หัวแต่ได้ยินคือกัน
เลขน้องเมย์มีเพิ่มมีเปลี่ยนบ่
อืม
บ่มีเพิ่มค่ะ
ตัวใดก็ของน้องเมย์ย้ำอีกแหน่
อ่า จะมี สามตัวจะเป็นเก้าเจ็ดห้า
จ้ะ สองตัว
แล้ว สองตัวจะเป็นเก้าศูนย์
ค่ะ
แล้วก็สิมีเป็นเลขธูปของน้อง
ตัวใดฮะ
อ่า
สองเจ็ดจ้ะ
สองเจ็ด
อืม
อื
สองเจ็ดเนาะ
ม
จ้ะ แต่ก็ ไปหาพระอาจารย์มาเมื่อวานพระอาจารย์ของน้อง
อ่าเป็นยังไง อ่า
น้องบอกกับพระอาจารย์ว่าสิให้อีกแค่สี่งวด สิบางวดหนึ่ง ขอบาไว้งวดหนึ่ง
อันนี้กี่งวดแล้ว
อันนี้
ที่ให้ที่น้องให้เนี่ย
ที่น้องให้มาน้องบาไว้แล้วงวดหนึ่ง จ้ะ น้องสิให้อีกแค่สี่งวด
ให้อีกสี่งวด
จ้ะ
แล้วก็หลุดงวดหนึ่ง
แม่นจ้ะ แล้วสิบาไว้งวดหนึ่ง
โอ
น้องเมย์มั่นใจตัวใด
้
หนูมั่นใจเก้าศูนย์จ้ะ
ว่า มาเป็นหยังคือว่าเก้าศูนย์น้องเมย์
เมื่อคืนอั่น
ขอย้ำอีก
ไปนอนก็ ฝันดีอยู่แหมจ้ะ ฝันว่าได้หาบเนื้อ
อืมเก้าศูนย์เห็นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อฝันผู้ใดอยากมาพ้อน้องเมย์มามาคุยกะ มาสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยวอุดหนุนน้องเมย์นำเนาะ พี่กัดร้านก็อยู่หนองหานแม่นบ่น้องเมย์บอกพี่กัดร้านเพิ่นแหน่เพื่อเพิ่นอยากมาอุดหนุนซอย
แม่นจ้ะ พิกัดสิอยู่หนองหานทางไปไอ้ สกลเส้นในจ้ะ
ชื่อร้านสิติดป้ายร้านว่าจั่งใด
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
โอ้ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ค่ะ
มาอุดหนุนได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่พระอาจารย์บอกว่า จะให้ถูกอีกสี่งวด
แม่นจ้ะ
แล้วก็หลุด
แม่นจ้ะ
แล้วก็ถูกอีกสี่งวดแล้วก็หลุดอย่างนี้ใช่ไหม
แม่นจ้ะ
โอ้
พอหลุดสิ่ง พอหลุดงวดหนึ่งก็สิกลับไปหาอาจารย์
ครับ
เพราะว่าต้องพาน้องไปทำบุญก่อน
อ๋อ
แสดงว่า
วันเสาร์นี้จะไปทำพิธี
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี อยากจะไปด้วยได้ไหม
ไปได้จ้ะ
ไปได้เนาะก็โทรหาน้องเมย์นะครับเนาะใครที่อยากไปกี่โมงน้องเมย์ไปกี่โมงครับ
โทรหาหนูก็ได้ หนูไปตอนเช้าจ้ะ
อืม เบอร์โทรเบอร์อะไรครับน้องเมย์
ศูนย์เก้าเอ้ยศูนย์เก้าห้า
ครับ
เจ็ดหกสาม
ครับ
ศูนย์สามหกสี่
อืมใครอยากไป อาบน้ำมนต์ไปสะเดาะเคราะห์ไปดูดวงสามารถไปได้
แม่นจ้ะ ไปได้
แล้วจะไปดูวิธีการ เป่าเป่าอะไรนะเป่าเป่ากระดาษ
เป่ากระดาษ เลข
น้องเมย์เคยเห็นยัง
ยังบ่ได้เคยเห็นจ้ะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
อืมแต่เลขพระอาจารย์นี่ยังไม่ให้จะให้วันเสาร์นี้ใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
เอา เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับวันนี้จะมีแต่ตัวเลขของน้องเมย์อย่างเดียวนะครับส่วนพระอาจารย์นี้จะเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ตอนเช้านะครับเนาะ อืมวันนี้ยังไงก็ต้องได้ไปแหละ เมื่อวานเสียดายไม่ได้ไปโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ แต่พระอาจารย์ก็ ให้ถ่ายอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ขออนุญาตอาจารย์เอาจ้ะ
อืม ครับ
อืม
ตัวเลข
โอ้ยในตัวเก่าแต่ว่ารอเลขพระอาจารย์
อ่า
อืม
มีเพิ่มมาแค่กลับหัวให้คือหกศูนย์แค่นั้นแหละครับเนาะ เมื่อวานไม่ได้กลับหัว
แม่นบ่น้องเมย์บ่ได้ค่ะน้องเมย์วงกลมแน่เป็นหยัง
ใช่ เมื่อวานไม่ได้กลับหัวนะ
วงกลมแน่ วงกลมตัวเรามากกว่าแน่ อ่ะวงกลมใส่ตัวมากให้แน่ มาอุดหนุนได้เด้อค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศคึกคืนอยู่สายบุญสาย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็มากินหลายอยู่
ครับมาอุดหนุนได้นะครับ
อ่า
อ๋อ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ
กุมารทอง
อันนี้เป็นตัวเลขน้องเมย์ไว้ก่อน
กุมารน้อยแผงฤทธิ์เนาะค่ะบอกถือจักงวดแล้วน้องเมย์
บอกถึกมันงวด ที่ห้า
อันนี้งวดที่ห้า
แม่นจ้ะ
กุมารน้อยแผงฤทธิ์นะคะผู้ใดอยากบูชากุมารก็ไปตามฮอดวัดพุ่นนี้เนาะ
กุมารน้อย กุมารน้อยแพงฤทธิ์โอ
ปรึกษาพระครูครูอาจารย์ครูบาอาจารย์เพิ่นเอาเด้อ
้ เบิกทรัพย์คิดได้ยังไงนะกุมารน้อยแผงฤทธิ์คุณว่า
เขียนมาเลย แผงฤทธิ์แล้วถือหลายงวดหลายดังหลายเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
ดังฮอดพระฮอดปู่อยู่วัดพุ่นนะ ผู้ใดก็อยากไปเนาะ
ชื่อ ได้ชื่อใหม่แล้วกุมารน้อยแผงฤทธิ์
กุมารน้อย
เออ
โชคมันมันทุกผู้ทุกคนมื้อนี้บ่รบกวนน้องเมย์หลายแล้วจ้ะ น้องเมย์ทำงานเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับขอบคุณน้องเมย์วันเสาร์เนาะน้องเมย์เนาะ
จ้า
วันเสาร์นะครับครับมีนัดกันวันเสาร์นะ
ขอบคุณน้องเมย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องเมย์ครับ